สวัสดีครับคาร์ไบรท์ โปรดักส์นำเสนออีกคันนะครับ อันนี้เป็น Mitsubishi Triton นะครับนี่ นะฮะ Triton คันนี้นะครับใช้ได้ตั้งแต่ปี สองพันสิบสอง สิบสาม สิบสี่ สิบห้า สิบหก สิบเจ็ด สิบแปด สิบเก้า นะฮะนี่เป็นอย่างนี้นะครับ อันนี้ทำหุ้มเบาะแบบสวม นะฮะอันนี้สวมทับของเดิมนะครับนี่สวมไปแล้วเป็นอย่างนี้เลยนะครับ สีดำด้ายแดงเย็บเป็นตะข่ายแบบ วี ไอ พี นะครับ แล้วก็มาพร้อมกับ เบาะแคปฟองน้ำฉีดขึ้นรูปนะฮะถอดพนักพิงเดิมเอาของใหม่เข้าไปแทนที่นะครับ เสร็จแล้วก็ออกมาเป็นลักษณะอย่างนี้นะฮะนี่ครับ ฟองน้ำฉีดนะฮะ ทั้งตัวนั่งและก็ตัวพิงนะครับเนี่ยฮะครบเซตจะเป็นอย่างนี้นะครับ นี่ผมถ่ายให้ดูนะฮะอันนี้ไม่มีการแต่งรูปแต่งลายทั้งสิ้นนะครับ เป็นงานดิบๆเลยนะครับ ใส่ยังไงก็สื่ออย่างนั้นนะฮะและผมก็ได้ขออนุญาต เจ้าของรถแล้วนะครับ ว่าขออนุญาตถ่ายนะครับ พอมาที่ร้านเนี่ยนะฮะเราจะจัดการให้เสร็จนะครับหุ้มเบาะแบบสวมเบาะแคปฟองน้ำฉีด ปูพื้นก็จะเป็นตัวนี้ตัวหนานะฮะนี่ตัวหนาเป็นอย่างนี้ครับ หนา เราใช้หนังตัวเดียวกับตัวที่ทำเบาะรถยนต์คือตัวนี้นะฮะเกรดเดียวกัน ฉะนั้นความทนไม่ต้องห่วงความหนารวมเนี่ยสิบสามมิล และหนังตัวสัมผัสตรงนี้กับตัวนี้หนาหนึ่งมิลเต็มนะครับนั้นใช้กันยาวๆนะฮะสำหรับลูกค้านะครับ สนใจติดต่อมาได้นะครับ ร้านอยู่ลาดพร้าวหนึ่งร้อยยี่สิบสี่ซอยย่อยซอยเก้านะฮะลาดพร้าวหนึ่งร้อยยี่สิบสี่ซอยย่อยซอยเก้าเบอร์โทรศัพท์นะครับ ศูนย์ เก้า หนึ่ง เจ็ด ศูนย์ เก้า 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 หก ศูนย์ เป็นทั้งเบอร์โทรศัพท์และก็ ไอ ดี ไลน์ นะครับ ศูนย์ เก้า หนึ่ง เจ็ด ศูนย์ เก้า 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 หก ศูนย์ ขอบคุณลูกค้านะครับที่ให้ถ่ายวิดีโอนี้ขอบคุณนะครับ สวัสดีครับ